www เครื่องรางมงคล .com สำหรับท่านที่สนใจสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 098-669-6484 Facebook ร้านเครื่องรางมงคล LINE ID @ok007 ช่อง YouTube ของเราเครื่องรางมงคลแล้วพบกันครับ สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจากร้านเครื่องรางมงคลครับ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็น่าจะทราบกันดีนะครับก็คือนางพิมพาวัดท้องไทรครับ นางพิมเทพเสน่หานะครับรุ่นนี้สร้างปี52ครับเราได้มาจำนวนหนึ่งนะฮะสร้างมาจากผ้าดิบนะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับไม่เคยมีใครนำมาทำคลิปนะครับมีการสร้างจริงนะครับแล้วก็ได้มาแค่จำนวนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ลักษณะก็จะแตกต่างกันไปฮะนี่ฮะเป็นผ้าแล้วก็จะมีการปั๊มนะครับรุ่นนี้ยังไม่มีของปลอมนะครับซึ่ง ขนาดก็กระทัดรัดดีครับวิธีการบูชาก็ง่ายนะครับสำหรับบางคนเขาอาจจะพับเหมือนผ้ายันพระศรีสแลงแงงนะครับอาจจะพับแบบนี้นะครับแบบนี้แบบนี้ แล้วก็บูชาด้วยเหล้านะครับเนี่ยพับแบบนี้ใส่กระเป๋าถืออะไรอย่างเงี้ยนะ บางคนก็แขวนคอห้อยคอเลยนะครับผ้ายันนางพิมพ์นะครับก็ถือเป็น วัตถุมงคลที่โด่งดังของหลวงปู่อับวัดท้องไทร ชิ้นเอกเลยแหละถือว่าเป็นชิ้นเอกเลยแหละอิทธิฤทธิ์อิทธิคุณนะครับก็จะเชื่อกันว่าเกี่ยวกับด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับเสน่ห์ชู้สาวด้วยแล้วก็ในทางโชคลาภนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็เกี่ยวกับบนได้ไหว้รับตรงนี้ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับตรงนี้นะครับก็ในสมัยก่อนนะครับก็จะเป็นลายสักนะครับผมได้พูดไปในหลายๆคลิปแล้วนะครับว่า ยันนางพิมพ์เนี่ย หลวงปู่อับท่านได้เรียนร่ำเรียนวิชามาจากต่างประเทศเขมรโบราณทิเบตอะไรประมาณนี้ในตอนที่ท่านธุดงค์นะ รายละเอียดนะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปชมในช่องของเรานะครับพิมพ์ว่าวิธีการบูชานางพิมพาวัดท้องไทรนะครับหรือว่าเข้าไปที่ประวัตินางพิมพาก็ได้นะครับเราก็ยังมีประวัติอยู่นะครับตรงนี้ก็เป็นประวัติที่ชัดเจนสมัยก่อนเขาก็เรียกอีดื้อนะครับตรงประวัติเนี่ยขอให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้าไปศึกษาในช่องของร้านเครื่องรางมงคลแล้วกันนะครับนางพิมพ์เนี่ยก็เป็นลายสักครับแล้วก็สำหรับคนที่ไม่อยากจะเจ็บตัวนะครับแต่อยากจะใช้ลายยันนะครับของหลวงปู่อับนะครับ ก็ให้ใช้เป็นผ้ายันแทนนะครับแล้วก็ในยุคหลังนะครับก็มีการสร้างเป็นวัตถุมงคลอื่นๆนะเนื้อผงอะไรต่างๆอันนี้เป็นผ้ายันที่สร้างจากผ้าดิบฮะ นี่ครับ บางรุ่นจะสร้างกับผ้าริมเขียวผ้าริมเขียวก็คือจะเป็นผ้าที่ใช้ในงานมงคลต่างๆเนาะ อันนี้เป็นผ้าดิบเลยนะครับนี่ทำกันแบบง่ายๆนะครับนี่ แต่หายากแล้วนะครับรุ่นนี้นะครับซึ่งราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แรงเราได้มาแบบเหมามาเนี่ยในชุดเนี่ยหลักร้อยเท่านั้นนะครับท่านก็สามารถที่จะติดต่อนะครับแอดไลน์มาตรงที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเลยนะครับแล้วก็ติดตามในช่องเรานะครับมีวัตถุมงคลสายนี้อีกเยอะแยะมากมายอ่ะนี่พระสมเด็จก็มี นะพระสมเด็จก็มีอันนี้เดี๋ยวจะทำคลิปแยกนะครับสมเด็จหาดูยากนะครับสมเด็จของหลวงปู่อับวัดท้องไทรเนี่ยเดี๋ยวผมแกะให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็หาชมเนี่ย ยากแล้วครับในยุคนี้นะครับ นี่สมเด็จนะครับของหลวงปู่อับนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปแยกนะครับนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นนี้สร้างปี52นะนานแล้วนะหายากนะครับอันนี้ก็สร้างปี52นะครับนี่ ก็ได้มาจำนวนหนึ่งฮะก็อาจจะมีลงมีรอยบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ อย่าซีเรียสตรงนี้คือมันเป็นงานเก่าแล้วเป็นงานมือเป็นงานของวัดจริงๆนะครับตรงนี้ก็หาให้เช่าบูชายากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับผ้ายันต์นางพิมพ์นะครับชุดนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับแต่ว่าถ้าท่านอยากได้เป็นวัตถุมงคลอื่นนะฮะจะเป็นประหลัดขิกนางพิมพ์หรือเป็นนางพิมพ์ในน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยท่านก็สามารถที่จะสั่งจากร้านเราได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ อยากให้ทุกท่านนะครับได้เช่าวัตถุมงคลที่ มีมาตรฐานนะครับแล้วก็หายากแบบนี้นะครับเป็นสิริมงคลกับชีวิตของตัวเองนะฮะสำหรับสายนางพิมพ์สายเสน่ห์นะฮะก็เหมาะสำหรับคนกลางคืนด้วยเหมาะสำหรับกลางวันก็ใช้ได้นะแต่ส่วนมากนะครับก็จะเอาไปใช้ในพวกเกี่ยวกับสายเมตตามหานิยมการเข้าหาผู้ใหญ่นะครับต่างๆแล้วก็บนได้ไหว้รับโชคลาภอะไรนี้ก็ดีนะฮะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับทุกอย่างทุกคลิปนะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
www เครื่องรางมงคล .com ท่านสามารถเข้าชมเครื่องรางต่างๆสายเสน่ห์เมตตามหานิยมสายคงกระพันชาตรีกุมารทองนางกวักและกุมารีได้เลยครับสำหรับท่านที่สนใจสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 098-669-6484 Facebook ร้านเครื่องรางมงคล LINE ID @ok007 ช่อง YouTube ของเราเครื่องรางมงคลแล้วพบกันครับ